ค่ะ วันนี้เรามีน้ำตาลมา สองร้อยห้าสิบ กรัม เราจะเอาไปทำอะไรอาลีน้ำตาล
เอาไปผสมกับมาการีนค่ะ
เอาไปทำอะไรอะมาการีนอะ
เอามาทำขนมปังค่ะ ทำขนมปังกรอบค่ะ
อันนี้คือการลดต้นทุนการผลิตของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
งั้นไปดูกันเลย น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม มาการีน หนึ่งพัน กรัม อันนี้น้ำตาล สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เราก็ลงไปปั่น อาลีเทดิ
เราก็จะทำการปั่นน้ำตาลนะคะ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะคะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วจ้า ปั่นเลย ปั่นประมาณสอง หนึ่งถึงสามนาทีได้ไหมคะ ไหนดูดิ อื้อหือ โอ้โห พัดลมมันเป่าฟู
โอ้โห เล่นคอนเสิร์ต
เอามาดูเนื้อ
เล่นคอนเสิร์ตนะคะ อันนี้นะคะ น้ำตาลที่เราปั่นนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ
ขยับมาตรงนี้เออไหนดูเลยดิ
นี่นะคะ ละเอียดค่ะ
โอ้เนื้อละเอียดมากเลย อาลี อาลีจับดูดิ บีบีดิมันจะติดไหม ไหน เข้าใจเขาดูนะ เนื้อละเอียดมากเลยนะคะ มันเราสามารถลดต้นทุนการผลิตอะ ถ้า ถ้าหากว่าเราไปซื้อน้ำตาลเบเกอรี่ เราก็จะอยู่ที่ประมาณถุงละสามสิบบาท แต่นี่เราเอาน้ำตาลที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ยค่ะ
สี่
มาปั่นถุงละยี่สิบสามบาทใช่ไหมคะ สามารถลดต้นทุน ลดต้นทุนการผลิต ลดต้นทุนไปประมาณถุงละเจ็ดบาทเนาะ เจ็ดบาท
ก็เละเลยไม่สวยเลยอะ
เอาอันนี้มาการีน
อันนี้
มาการีนประมาณหนึ่งกิโลกรัม ต่อน้ำตาลทรายที่เราไปปั่นแล้ว
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบกรัม
ใส่เลยนะคะ
ใส่เลยจ้า
ก่อนนะคะ เห็นไหม ผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ
ใช้เวลาคนประมาณกี่นาที
จนกว่าจะน้ำตาลกับมาการีนจะเข้ากันดีละค่ะ
เราก็ดูมันไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวุ้นผสม
อืม อันนี้เอาไปทำขนม
ไปทาหน้าขนมปังค่ะ
ขนมปังอบกรอบใช่ไหมคะ โอ้ อบเนย
มาการีน
อบเนยมาการีน อันนี้คือลดต้นทุนการผลิตไปได้เลยนะคะ
แล้วเนื้อจะละเอียดมากเลยค่ะ โสหาได้แล้วค่ะ
โอ้แป๊บเดียวเอง
ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ โสเอาออกก่อนนะแล้วหนูจะเรียมหรือยัง
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
เรียมหรือยัง
เราจะได้มาการีนที่เนื้อละเอียด พร้อมใช้ อันนี้คือมาการีนที่เราเตรียมไว้รอทาหน้าขนมปัง